สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้อยู่ญี่ปุ่นเล็กสไตล์บ้านๆ พาเพื่อนทำแมสอีกแบบหนึ่งจ้ะ หน้าตาจะออกมาแบบนี้จ้ะ ด้านนอก ด้านใน มีที่สอดแผ่นกรองอากาศจากใต้คางจ้ะ ลึกรับกับใบหน้าพอดีจ้ะ ใช้ได้ทั้งสองด้านจ้ะ เป็นแมส ทู in วัน จ้ะ ใช้ผ้าคนละสี ความยาวที่ทำได้ สิบสองเซนครึ่งจ้ะ ความสูง สิบห้าเซนจ้ะ จะออกมาประมาณนี้จ้ะ ก่อนจะรับชมคลิป ขอฝากเพื่อนๆรับชมผู้สนับสนุนในการทำคลิปวิดีโอด้วยจ้ะ จะได้เป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไป ไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยจ้ะ กระดาษกว้าง ยี่สิบหก เซน ยาว สิบแปด เซนจ้ะ พับครึ่ง แล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งจ้ะ จากริมวัดสามเซนครึ่งจ้ะ จากริมวัดสามเซนครึ่งจ้ะ วัดต่อออกไปอีกสองเซนจ้ะ วัดสามเซนครึ่ง ขีดเส้นตรง วัดมาสี่เซนจ้ะ ขีดเส้นเชื่อมกันเลยจ้ะ แบ่งครึ่งวัดหนึ่งเซนจ้ะ จากมุมวัดหนึ่งเซนจ้ะ ใช้ตัวช่วยโค้งกว้างยี่สิบสามเซนจ้ะ โค้งเชื่อมกันจ้ะ โค้งให้เนียนใส่กันจุดนี้จ้ะ จะได้แบบออกมาตามเส้นสีแดงจ้ะ จับกระดาษให้เสมอกันเจียนตามเส้นสีแดงจ้ะ แพทเทิร์นหรือว่าแบบก็จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ เอาไปตัดกับผ้าสองชิ้นเผื่อโดยรอบครึ่งเซนจ้ะ จะได้ผ้าออกมาแบบนี้จ้ะ เราจะไปเย็บเกล็ด ย้ำเย็บเลยไป ย้ำเย็บเลยไป ทั้งสองชิ้นทำเหมือนกันจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ เอาไปรีดแบตะเข็บจ้ะ เราจะมาประกอบกันจ้ะ เอาด้านถูกประกบกัน จับตะเข็บให้ตรงกันจ้ะ วัดจากริมมาสองเซนจ้ะ วัดต่อมาอีกหกเซนจ้ะ ช่องเราจะเว้นไว้กับผ้าแล้วก็สอดแผ่นกรองจ้ะ ยางยืดยาวสิบสามเซนจ้ะ เข็มหมุดล็อกไว้ตามมุมทั้งสี่จุดทำเหมือนกันจ้ะ เช็คความเรียบร้อยเราจะเย็บตะเข็บจ้ะ ย้ำเย็บเลยไป เย็บวนไป ถึงจุดนี้ย้ำเว้นไว้หกเซนจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ คลิปตามมุม เจียนผ้าให้เสมอกัน คลิปตามแนวโค้งจ้ะ กลับด้านในออกมา เอาไปรีดให้ตะเข็บเสมอกันจ้ะ เช็คความเรียบร้อยเราจะกดโดยรอบจ้ะ เริ่มเย็บจากช่องด้านล่างจ้ะ ปัดผ้าข้างบนขึ้นมาย้ำเย็บ ถึงนี่จับรวมกัน เย็บ ยาวไป เย็บวนไป ถึงจุดนี้ปัดผ้าด้านล่างลง เย็บด้านบน จุดนี้ประกบกันย้ำจ้ะ สำหรับหน้ากากอนามัยอีกแบบหนึ่งก็จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ ด้านนอก ด้านใน มีที่สอดแผ่นกรองอากาศจากทางด้านใต้คางจ้ะ ตรงกลางลึกรับกับใบหน้าพอดีจ้ะ ใช้ได้ทั้งสองด้านจ้ะ ผ้าคนละสีเป็นแมส ทู อิน วัน ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมจ้ะ ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวัน มีสุขภาพที่แข็งแรง มีแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตจ้ะ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า